ครูบาอาจารย์ที่ท่าน
คุณครูสมศรีครับที่ผมเรียกคุณมาในวันนี้เนื่องด้วยคุณครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้น6/10ได้เกษียณแล้ว ทางคณะกรรมการได้ตัดสินใจแล้วว่าจะให้คุณมาสอนนักเรียนชั้น6/10แทน ผมขอพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคุณครู เอาตรงๆนักเรียนตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเกเรใช้ได้เลย ก่อนที่คุณครูจะไปเป็นคุณครูที่ปรึกษาของนักเรียนตรงนี้ ผมอยากจะ ถามอะไรบางอย่างกับคุณครู สิ่งที่ผมจะถามคือ คุณครูอะสามารถรับแรงกดดันและภาระหนักอึ้งได้หรือไม่
ได้ค่ะดิฉันจะทำให้เต็มความสามารถของดิฉันค่ะ
ดีแล้ว งั้นต่อไปจากนี้ คุณมีหน้าที่เป็นคุณครูที่ปรึกษานักเรียนชั้น6/10นับจากวันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
อันนี้ใช่นักเรียนห้อง6/10ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณก็ชื่อคุณครูสมศรีม่วงทองนะคะ ชื่อเล่นก็คือชื่อสีเลยค่ะ คุณครูก็ได้รับ มอบหมายให้มาเป็นคุณครูประจำชั้นห้องม.6/10นะคะ เพราะว่านะคะคุณครูคนเก่าก็ได้เกษียณออกไปแล้วนะคะ หากนักเรียนคนไหนนะคะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องที่ไม่สบายใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับคุณครูได้ ได้บอกเล่าระบายกับคุณครูได้ค่ะ คุณครูก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครู
สวัสดีครับครู
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ค่ะสำหรับทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ก็จะมีแหล่งน้ำนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องแหล่งน้ำของอเมริกาเหนือนะคะ ฟังกันหน่อยค่ะนักเรียน
บ้าเปล่าไม่ไปนอกใครก็ทำกัน
นักเรียนคะ อเมริกาเหนือมีแหล่งน้ำเท่าไหร่คะ
โอ้ยว่านี้ในเกมไม่น่าเล่น
นักเรียนคะ
เด็กไปเลยไปเลยนั่นแหละ
นักเรียนคะถ้าไม่สนใจกันอย่างนี้ครูจะไปตามครูที่ปรึกษาแล้วนะคะ ขอได้นะคะพี่สมศรี พี่สมศรีคะ วันนี้เด็กนักเรียนของห้องพี่สมศรีไม่ตั้งใจเรียนของหนูเลยค่ะ ฝากพี่สมศรีดูแลและจัดการด้วยนะคะ เพราะว่าหนูจะไม่ทนแล้วค่ะ หนูไม่อยากสอน
ใจเย็นๆก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นนักเรียนมีพฤติกรรมแบบไหนไหนบอกพี่มาสิคะ
ค่ะก็ห้องพี่นะคะ วันนี้มีทั้งแต่งหน้าเล่นเกม ปาของใส่กัน แล้วก็พูดคุยกันค่ะ ซึ่งปกติไม่เคยมีแบบนี้เลยค่ะ หนูฝากพี่จัดการด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จัดการให้นะคะ
ได้ยินตัวแล้ว
อาจารย์ที่ปรึกษาคนใหม่มา นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ไหนๆพวกเธอเป็นอะไรกันทำไมถึงเล่นเกมแต่งหน้าในคาบครูแป้งกัน มีอะไรไหนบอกครูทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียน
โอ้ครูก็ครูแป้งสอนน่าเบื่อตายใครอยากเรียนนะ ดูดิดู
จริงค่ะครูครูแป้งไม่ให้พวกหนูทำอะไรเลย ให้แค่นั่งฟังบรรยายเฉยๆ น่าเบื่อจะตายไม่มีใครอยากเรียนหรอกค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ น่าเบื่อมากครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวคุณครูจะไปคุยกับครูแป้งให้นะ แล้วก็คุณครูน่ะขอความร่วมมือนะ ให้พวกเธอตั้งใจเรียน เพราะว่าอีกไม่กี่เดือน พวกเธอก็จะจบไปจากโรงเรียนนี้แล้ว ดังนั้นก็ตั้งใจเรียนเพื่อตัวเองเพื่ออนาคตของตัวเอง วันนี้นะคะ คุณครูมีเพื่อนใหม่ของเรามาแนะนำนะคะ
สวัสดี เราชื่อธนากรลำยานะ เราชื่อลูกโป่งนะ เรามาจากต่างจังหวัดอ่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเพื่อน
ดูดิ ย้ายมาก็ทำตัวกลางเลย ย้ายมาช่วงนี้กูว่าไม่เส้นแน่นอน
เส้นอะไรวะมันมีเรือเหรอ
เส้นใหญ่ดิไม่งั้นก็คงย้ายมาช่วงนี้ไม่ได้หรอกน่าหมั่นไส้ว่ะ ถ้ายังทำตัวแบบนี้ กูเล่นมึงแน่
ข้าวเหนียวไก่จ้าข้าวเหนียวไก่ห่อสุดท้ายจ้า
ๆนี่ครับข้าวเหนียวไก่หนึ่งห่อครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับ
โอเคค่ะ380
ได้
จ้า
ไปห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียวไก่เมื่อกี้มีคนซื้อไปหมดแล้วลูกผู้ชายเมื่อกี้ที่เดินออกไป เมื่อกี้เหลือห่อสุดท้ายพอดี
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาเหรอฮะ เนื้อไก่ซองสุดท้ายอ่ะมึงแย่งกูทำไมเมื่อกี้ฮะ
แล้วทำไมอ่ะกูอยากกินอ่ะ
นี่กูต่อยแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้กูหลบทันกันนี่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 
มึงเสียจะมาเป็นไรปัดอย่างนี้แล้วเขาได้เขาบอกผมมันแค่แล้ว
อันนี้กูหลบได้แบบนี้ กูสวนแบบนี้ไป
เอ้าลูกเป็นอะไรมา
ผมโดนแม่พุ่มทำลายมาครับครู
ไหนเจ็บตรงไหนบ้างให้ครูดูหน่อย
ผมเจ็บที่แขนนิดนึงครับ แล้วก็กางเกงผมเองด้วยครับครู
เดี๋ยวครูไปเรียกเด็กชายป้อมมาให้นะ อยู่ตรงนี้นะไปนั่งก่อน
โอเคครับครู
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อะไรอะไร
ซ้าย
นายป้อม
ครับ
จะไปทำอะไรนายโอ่งตามครูมาที่ห้องครูเดี๋ยวนี้
ทำอะไรอีกทำอะไรอีก
ครูเรียกผมมามีอะไรครับ
ไหนเล่ามาให้ครูฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
เขามาดักต่อยผมครับครู
ผมก็ต่อยผมเหมือนกันครับเนื้อไก่เหลือซองสุดท้ายอ่ะนายแย่งเราไปอ่ะ
ผมไปต่อแถวผมก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกก่อนใช่ไหมครับครู
แล้วนายแย่งเราไปเราร้านประจำเราอ่ะนายแย่งเราไปอ่ะ
เราก็อยากกินเหมือนกันเราก็ไปซื้อสิ
ร้านประจำเราอ่ะ
แล้วยังไงล่ะ
ร้านประจำเราอ่ะ
แล้วไงล่ะ
พวกเธอเป็นเพื่อนกันอยู่ห้องเดียวกันเนี่ย อาจมีทะเลาะกระทบกระทั่งกันบ้างครูว่ามันเป็นเรื่องปกตินะอะไรก็ตามนี่คือการทะเลาะวิวาทครูจะส่งเรื่องไปที่ ห้องปกครองและให้เรียกผู้ปกครองมา
อย่านะครับอย่าเรียกผู้ปกครองมาเลยนะครับอย่าเรียกครูมาเลยครับ
อย่าเรียกผู้ปกครองเลยครับครู
แล้วจะให้ครูทำยังไง
ทำยังไงก็ได้ครับอย่าเรียกพ่อผมมาเลยครับ
ทำอะไรก็ได้ครับครูอย่าเรียกเลยครับ
นั้นก็พวกเธอขอโทษกันก่อน
เราขอโทษนะ
เราก็ขอโทษนายเหมือนกันนะ
ครับอย่าเรียกผู้ปกครองเลยครับครูจะให้ทำอะไรเหรอครับ
ใช่ครับผมก็ยอมเหมือนกันครับ
ครูจะให้พวกเธอไปล้างห้องน้ำด้วยกัน โอเคไหม
โอเคครับครู
โอเคครับ
ครูหวังว่าเรื่องแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเราอีกนะ
ครับกับสัญญาครับ
พวกเธอสองคนไปล้างห้องน้ำด้วยกัน
ครับ
ครับได้ครับครูขอบคุณครับ รีบเดินรีบเดิน
ไหนเห็นว่าจะไม่ทะเลาะกันไง เดี๋ยวครูจะเรียกผู้ปกครองมานะ
ขัดเลยเว้ยขัดเลยหาเรื่อง ขัดเลยไป
รอบนี้เหรอ
อย่าล้างน้ำหน่อยเพื่อน
อ๋อเอาเลยไม่เอาเข้ามาแล้ว
เออกูเหมือนกันว่ะ
เออ ไปเที่ยงเราไปกินข้าวเลยเปล่าเนี่ย
ไปเดียวไปไหม
ไม่เป็นไรเราไม่ค่อยหิวไปกันก่อนเลย
ไปเธอไปไหม
ไปกินข้าวมันไก่กินข้าวมันไก่แล้ว
งั้นไปก่อนนะ
โอเคบ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไร
ไหนลูกเพื่อนไปไหนกันหมดแล้วทำไมหนูไม่ไปกินข้าว
เพื่อนไปกินข้าวกันค่ะครูหนูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
โอเค โอเค ลูกลูกหิวไหมครูซื้อข้าวมาฝาก
ขอบคุณมากนะคะคุณครู
กินให้อิ่มนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ลูกถ้ามีปัญหาอะไรคุยกับครูได้นะ ไม่ต้องเกรงใจคิดว่าครูเป็นแม่นะลูก
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่พวกเธอทำอะไรกัน
สูบบุหรี่ไงครับ
ไม่เห็นเหรอครับ
ตามครูมาเดี๋ยวนี้ พวกเธอรู้ไหมสิ่งที่พวกเธอทำเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดี มันผิดกฎระเบียบของโรงเรียน พวกเธอรู้ไหม
รู้ครับ ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
เธอรู้ไหมโทษของบุหรี่มันร้ายแรงแค่ไหน ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเห็นลูกตายไปก่อนหรอก ครูขอได้ไหม ขอให้พวกหนูเลิกบุหรี่กัน ไม่ได้ทำเพื่อใครนะทำเพื่อตัวของลูกเอง
ได้ครับ
ได้ครับ เฮ้ยมึงว่าเราควรเลิกดีกว่าว่ะ
ใช่
ใช่กูคิดว่าอย่างนั้น
กูคิดแบบนั้นเหมือนกัน
กูรู้สึกว่ากูอะ เจ็บปอดหมดแล้ว
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you.
เอ้าครูครับ มาถ่ายรูปด้วยกันเร็วไหนๆจบแล้ว
ป.6/10จบกันแล้ว เฮ้ โอ้ยกล้องหมองจัง เอ้า หายกันไปไหนหมดแล้ว ครูขอให้พวกหนูเดินทางเติบโตในเส้นทางของตัวเอง ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถมาคุยกับครูได้ ครูจะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ อย่าลืมคุณครูนะ บ๊ายบาย
ดูดิเพิ่งย้ายมาก็ทำตัวกลางเลย ย้ายมาช่วงนี้ว่าเส้นไหมว่าน่าจะเส้นใหญ่อะ
ว่าใช่
ทำตัวหน้ามันไส้
ไม่กูจะเล่นมุกเส้นเล็กกว่าหมี่เหลืองเลย
โคตรหน้ามันไส้เลยว่ะ ถ้ายังทำตัวแบบนี้อีกผมจะเล่นคุณนะ อะไรเลย
Said me 200, you're the one for me.
ทำงานไงนะดู
สูบบุหรี่ไงครับ
เฮ้ย ไม่จ่ายบุหรี่อ่ะ
เดี๋ยวใครพอเลย